ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
ทำยังไงถึงจะดื่มด่ำกับชีวิตได้มากที่สุดครับ สวัสดีครับ พบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน ทุกวันนี้นะฮะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับภาวะที่เราทุกคนต่างก้มหน้าก้มตาให้กับโทรศัพท์มือถือนะฮะไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาทำงานนะครับแต่ว่าเป็นการก้มหน้าก้มตานะฮะดูคอนเทนต์ต่างๆบนโทรศัพท์มือถือของเราไม่ว่าเราจะเดินทางนะฮะเราก็ก้มหน้านะฮะหรือว่าเวลาที่เราอยู่กับคนในครอบครัวเนี่ยหลายครั้งเราก็โฟกัสนะครับอยู่กับตัวโทรศัพท์นะฮะหรือว่าอุปกรณ์การสื่อสารต่างๆยังไม่นับเวลาที่เราทานข้าวนะฮะพอข้าวมาเนี่ยเราก็รุมนะฮะหยิบช้อนหยิบส้อมนะฮะในการที่จะจ้วงนะฮะพอจ้วงเสร็จเนี่ยต่างคนต่างก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็ก้มหน้าก้มตาบางครั้งเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสในการได้คุยกันเลยนะครับซึ่งนั่นนะฮะมันทำให้หลายๆครั้งเนี่ยโมเมนต์ต่างๆนะฮะหรือว่าช่วงเวลาต่างๆที่เราได้อยู่ร่วมกันนะฮะหรือว่าเราได้ทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ถูกดื่มด่ำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพอดีว่าผมนะฮะไปอ่านเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่เขาพูดถึงเรื่องของการที่เราเนี่ยจะดื่มด่ำกับชีวิตได้ยังไงนะฮะซึ่งเขาพูดถึงแนวคิดของประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นประเทศที่เขามีวิถีชีวิตที่ค่อนข้างจะยูนิคนะฮะหรือว่าเป็นเอกลักษณ์นะฮะส่วนแนวคิดที่ว่าจะเป็นยังไงนะครับไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ แนวคิดในวันนี้นะฮะที่ผมอยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นชื่อเดียวกับหนังสือเลยนะฮะนั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่าอิชิโกะอิชิเอะนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะฮะเขาแปลว่าละเลียดปัจจุบันดื่มด่ำชีวิตนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ย ไม่ได้เขียนโดยชาวญี่ปุ่นนะฮะแต่ว่าเขียนโดยฝรั่งนะฮะชาวตะวันตกนะฮะที่ชื่อว่าเฮกเตอร์กาเซียแล้วก็ฟรานเซสมิราเลสนะครับแล้วก็แปลโดยคุณพลอยแสงเอกญาตินะฮะตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์บลูมนะครับ หนังสือเล่มนี้อย่างที่บอกนะฮะว่าเขาพูดถึงแนวคิดการใช้ชีวิตที่เรียกว่าอิชิโกะอิชิเอะนะฮะซึ่งโอ้แนวคิดนี้เนี่ยผมเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรกนะครับ ทีนี้เขาบอกนะฮะว่าเจ้าคำว่าอิชิโกะอิชิเอะเนี่ยมันมีคำแปลนะฮะโดยที่คำว่าอิชิเนี่ยเราน่าจะคุ้นกับการที่เราได้ยินคนญี่ปุ่นเขานับเลขนะฮะอิชิเนี่ยแปลว่าหนึ่งนะครับซึ่งพอมาประกอบกับคำว่าโกะกับคำว่าเอะนะฮะมันหมายความว่า หนึ่งช่วงเวลาหนึ่งการพบเจอหรือว่าหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งโอกาสนั่นเองเพราะว่าอิชิแปลว่าหนึ่งนะฮะแล้วก็โกะนะฮะแปลว่าช่วงเวลานะครับแล้วก็เอะแปลว่าการพบเจอหรือว่าโอกาสนั่นเองทีนี้นะฮะมันก็ตรงตัวเลยนะฮะเขาบอกว่าหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งโอกาสหรือว่าหนึ่งการพบเจอเนี่ยมันหมายถึงว่า บางครั้งเนี่ยสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตของเราครับมันมีโอกาสแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเลยนะฮะ อย่างในหนังสือนะฮะเขายกตัวอย่างนิทานที่ชื่อว่าประตูแห่งซัมบาลานะครับโดยที่เล่าถึงตำนานเรื่องหนึ่งของประเทศทิเบตนะครับที่บอกว่ามีนายพรานอยู่คนหนึ่งนะฮะนายพรานคนนี้เนี่ยก็ไล่ล่าเจ้ากวางตัวหนึ่งเนี่ยข้ามยอดเขาหิมาลัยไปเรื่อยๆนะฮะระหว่างที่กำลังไล่ล่าอยู่นั่นเองนะครับเขาก็บังเอิญไปเจอภูเขาใหญ่ลูกหนึ่งนะฮะซึ่งเจ้าภูเขาลูกนี้เนี่ยมันมีรอยแยกนะฮะแยกออกเป็นสองซีกนะครับทำให้เขาเนี่ยสามารถมองทะลุภูเขาเนี่ยไปเห็นอีกฟากหนึ่งได้ แล้วก็ตรงรอยแยกของภูเขานั่นเองนะครับก็มีชายชราไว้เครายาวคนหนึ่งนะฮะยืนอยู่ว่าแล้วนะฮะชายชราคนนั้นเนี่ยก็กวักมือให้นายพรานเข้าไปใกล้ๆนะครับซึ่งพอนายพรานเข้าไปนะฮะเราก็มองเข้าไปในรอยแยกแนวตั้งนั้นนะครับก็สามารถที่จะเห็นนะฮะว่าอีกฟากหนึ่งของรอยแยกเนี่ยคือสวนเขียวชอุ่มนะฮะที่อาบไล้ไปด้วยแสงแดดแล้วก็ดูเหมือนจะทอดยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ ตรงรอยแยกตรงนั้นนะฮะตรงสวนเขียวนั้นเนี่ยมีเด็กๆนะฮะเล่นกันอย่างมีความสุขตามต้นไม้ที่ออกผลแบบโอ้โหเยอะมากมายนะฮะมีเหล่าสัตว์วิ่งเล่นอย่างอิสระในโลกที่เต็มไปด้วยความงามสงบสุขแล้วก็อุดมสมบูรณ์ ชายชราเนี่ยก็เลยถามนายพรานว่าเจ้าชอบสิ่งที่เห็นหรือไม่นะครับนายพรานเนี่ยก็ตอบไปว่าโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วนะฮะนี่ต้องเป็นสวนสวรรค์อย่างแน่นอนเลยทีเดียว ชายชราก็เลยบอกว่าถูกต้องแล้วตรงนี้เป็นสวนสวรรค์นะครับแล้วก็นายพรานเนี่ยได้ค้นพบมันเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ใช้โอกาสนี้นะฮะในการเข้าไปนะครับตามรอยแยกซึ่งมันสามารถเข้าไปได้ทีละคนนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปนะครับก็จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่มีความสุขอย่างเป็นนิรันดร์เลยนะฮะ นายพรานเนี่ยก็บอกนะครับบอกว่าเฮ้ยดีจริงๆเลยฉันอยากจะเข้าไปแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยขอกลับไปเรียกน้องชายแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเพื่อที่จะข้ามไปในสวนนั้นเนี่ยด้วยกันนะครับหลังจากนั้นนะฮะนายพรานก็เลยรีบวิ่งกลับไปนะครับไปทางเส้นทางเดิมนะฮะเพื่อที่จะไปเรียกน้องชายสองคนนะฮะแล้วก็เพื่อนวัยเด็กอีกสามคนเนี่ย มายังรอยแยกตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะข้ามไปอยู่อีกโลกหนึ่งด้วยกันนะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่กลับมาถึงนะฮะ ภูเขาลูกนั้นเนี่ยรอยแยกเนี่ยมันได้หายไปแล้วนะฮะช่องเขาเนี่ยมันปิดแล้วแล้วก็ไม่เปิดออกอีกเลยนั่นทำให้นายพรานคนนี้นะฮะผู้ที่ค้นพบโลกมหัศจรรย์นะครับก็จำเป็นที่จะต้องกลับไปล่าสัตว์หาเลี้ยงชีพเนี่ยอย่างแร้นแค้นเหมือนเดิมนะฮะ นี่เป็นตัวอย่างนะฮะที่เขาบอกนะฮะว่าบางครั้งเนี่ยโอกาสมันเข้ามาแค่ครั้งเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวคิดของอิชิโกะอิชิเอะเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องของโอกาสที่มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะฮะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราในทุกวินาทีครับมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นซ้ำอีก ยกตัวอย่างเช่นนะฮะเขาพูดถึงพิธีชงชานะฮะซึ่งเป็นแนวคิดหลักของแนวคิดอิชิโกะอิชิเอะเลยนะฮะเขาบอกว่าเวลาที่ เจ้าบ้านนะฮะเวลาที่เราเนี่ยไปเยี่ยมคนญี่ปุ่นที่บ้านนะฮะมันจะมีพิธีของการชงชาต้อนรับนะครับซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยจะพิถีพิถันกับการชงชาแต่ละครั้งอย่างมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบใส่ใบชาการเทน้ำร้อนการต้มระยะเวลาต่างๆนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นการแสดงความจริงใจแล้วก็ใส่ใจอย่างทุกรายละเอียดนะฮะเพื่อให้พิธีการเนี่ยมันไม่สะดุดนะครับซึ่งแขกเองเนี่ยก็จะต้องเข้าใจว่าการพบเจอเช่นนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดซ้ำอีกเพราะฉะนั้นแขกก็จะต้องชื่นชมรายละเอียดแล้วก็ทุกแง่มุมของพิธีที่เจ้าภาพจัดเตรียมให้แล้วก็ต้องมีส่วนร่วมอย่างเต็มอกเต็มใจด้วย ซึ่งในกรณีของการที่ไม่ใช่การชงชาฮะเขาบอกว่าทุกครั้งที่เราเจอเพื่อนนะฮะทุกครั้งที่เรากินข้าวกับเพื่อนเนี่ยมันจะไม่มีครั้งไหนที่เหมือนกันเลยไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคือสถานที่สองคือช่วงเวลานะฮะสามคือ ปฏิกิริยาของเราในแต่ละครั้งนะฮะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะนัดเพื่อนคนเดิมนะฮะไปยังที่เดิมนะฮะไปยังเวลาที่ใกล้เคียงกับเดิมแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะไม่เหมือนเดิมเช่นเราแต่งตัวไม่เหมือนเดิมนะฮะอารมณ์ของเราในวันนั้นก็จะไม่เหมือนเดิมเรื่องที่เราคุยกับเพื่อนก็จะไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกนาทีที่มันเกิดขึ้นนะครับมันไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้นการที่เราปล่อยให้นาทีนั้นๆนะครับมันถูกละเลยไปนะฮะโดยสิ่งอื่นเช่นการที่เราไปโฟกัสกับโทรศัพท์นะฮะมันจะทำให้เราพลาดนะครับโมเมนต์หรือว่านาทีนั้นๆที่มันควรจะกลายเป็นความประทับใจมันควรจะเป็นความทรงจำดีๆที่อยู่ในจิตใจของเราเนี่ยเราจะพลาดโอกาสนั้นไปซะหมดเลยนะฮะแนวคิดอิชิโกะอิชิเอะนะฮะเขาก็เลยสรุปนะครับว่าอยากให้เราเนี่ยให้ความใส่ใจนะฮะกับทุกนาทีที่เราใช้ชีวิตอยู่นะฮะซึ่งตรงนั้นเองนะฮะเขาบอกว่าอิชิโกะอิชิเอะเนี่ยจะช่วยให้เรานะฮะค้นพบความงามของทุกช่วงเวลาที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะครับรวมถึงเปลี่ยนทุกวันให้มีความหมายแล้วก็เปี่ยมไปด้วยความสุขซึ่งนอกจากแนวคิด หรือว่าคอนเซปต์นะฮะที่เขาอธิบายแล้วเนี่ยในหนังสือเล่มนี้นะฮะเขายังมีวิธีนะครับในการที่เราจะฝึกให้ตัวของเราเนี่ยมีอิชิโกะอิชิเอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นการพัฒนานะฮะศาสตร์ในเรื่องของการรับรู้เรื่องของหูนะฮะเรื่องของตาเรื่องของกลิ่นเรื่องของปากนะฮะเรื่องของสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยกตัวอย่างในเรื่องของการพิธีชงชานะฮะเพราะว่าพิธีชงชาพิธีชงชาเนี่ยมันจะมีเรื่องของการที่เราดูนะฮะ เราเห็นนะฮะว่าเจ้าบ้านเนี่ยเขาชงชายังไงนะฮะการที่เราสูดกลิ่นนะครับของชาก่อนที่เราจะริมรสนะฮะการที่เราจะริมรสเข้าไปนะฮะหรือว่าการที่เราฟังเสียงนะฮะธรรมชาติรอบๆนะฮะเสียงใบไม้เสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสียงลมต่างๆนะฮะมันจะช่วยให้เราเนี่ยมีสุนทรีมีความสุขกับชีวิตมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะแนวคิดนี้มันก็คล้ายนะฮะกับแนวคิดของพระพุทธศาสนานะฮะในเรื่องของการที่ให้เราเนี่ยอยู่กับปัจจุบันนะครับเพราะพอเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยเราจะลืมอดีตนะฮะหรือว่าความทุกข์ที่เราเคยมีมานะฮะเราจะปล่อยวางนะฮะจากอนาคตหรือสิ่งที่ยังไม่มีไม่เกิดขึ้นนะฮะซึ่งสิ่งที่ไม่มีไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะทำให้เราเกิดความกลัวนะฮะเกิดความประหม่านะฮะหรือว่าการคาดการณ์ต่างๆที่มันอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้เพราะฉะนั้นการอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยมีสติมากขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถที่จะทำสิ่งที่เราทำอยู่นะฮะหรือว่าปฏิสัมพันธ์กับคนที่อยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยได้อย่างดีขึ้นนะฮะแล้วก็ เมื่อเราทำปัจจุบันได้ดีอะครับ พอเรามองย้อนกลับไปนะฮะพอปัจจุบันมันกลายเป็นอดีตเราก็จะไม่มีเรื่องที่จะต้องเสียใจนั่นเองนั่นก็เป็นสิ่งที่ผมนะฮะสรุปนะครับแล้วก็เรียนรู้มาจากการที่ได้อ่านแนวคิดอิชิโกะอิชิเอะนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะแล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถทำปัจจุบันได้อย่างดีที่สุดนะฮะแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะดื่มด่ำกับชีวิตได้อย่างเต็มที่กันนั่นเองครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า Learn to live fully in the present acknowledging and accepting the gift of every moment อย่าลืมฝึกเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อยู่กับปัจจุบันนะฮะรับรู้แล้วก็ยอมรับของขวัญจากทุกนาทีที่มันเกิดขึ้นครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดี ครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.